ร้อนเหรอครับ ตกน้ำสองลูก น้องเหล็กเจ็ดดิ <laughs> ตีสองบอลลงน้ำหมด มันเรามาเบ่งบอกให้เราตี เออ เป็นไง ต้นไม้สี่ ต้นไม้สี่
เบาๆ
สี่เบาเพื่อนเบา
เลี้ยวสิลูก
เบา เบา โอเค โอ้โห
ไม่หยุดด้วยพี่
เต็มเหนียวจะเหลือไหมล่ะ น้องเหล็กเจ็ดดิ บายแล้วฮะ อันเนี้ยสุดยอด ตามสั่งมากคนนี้ดูดิฮะ สั่งอะไรได้อย่างนั้น บอกต้นไม้ต้นสี่ไปต้นสี่เลย แล้วขอให้ตีนุ่มๆ ไม่งั้นทะลุเข้าป่านี่
อันนี้เลยแบบลุ้น
ไม่ ไม่ต่างจากตกน้ำเลย
ไม่สวยแล้ว ออกขวาไปเต้งถนนแล้วกู กูอับอายที่กัปตันทีมเนี่ย
ขวา จินตนาการแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็คือลูกผมอยู่ตรงนี้นะฮะ ผมเหลือประมาณร้อยห้าสิบแต่ว่ามันตามลม ผมก็กะจะตีแบบว่าพัน ออกไปนะฮะ ผมจะให้มันรอก่อนนะฮะ คือไปขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ยืนไม่ดีครับ ยืนไม่ดีลื่นครับลื่น
เบา เยี่ยม
พัดดีมาก สุดยอด ต้องให้คนนี้เลยครับ เดอะแบกครับ <laughs> สุดยอดพัดโคตรดี น้องคือเดอะแบกเลย วันเนี้ยคือน้องแบบว่าถึงแม้ว่าจะพลาดมาแต่แก้มาได้ดีมาก แล้วก็พัดพัดเก็บลงหมดเลย พัดเก็บลงหมดเลย พัดพาลงหมดเลย
ไปตรงกลุ่มรถกอล์ฟฮะรถคาร์ทเนี่ย ตั้งใจตีสักสองร้อยสามสิบหลา นะครับเพราะว่าพาห้าระยะห้าร้อยสิบเอ็ดหลา ตีไปสักสองร้อยสามสิบหลา ตีอีกช็อตหนึ่งสักสองร้อยหลา ครับ แล้วตีช็อตสามเข้าวงกรีฟก็น่าจะได้เบอร์ดี้แล้วครับ
ไม่ได้ต้องการอะไรมากนะ แต่เข้าวงกรีฟเลย ไม่ลงเลย
สวยว่ะสวยสวยสวย
โอ้ดีหมดเลยอ่ะ ทำเพื่อ ได้ ยืดอายุ การ อยู่ต่อ
สะใจมากครับ ดอมมี่แล้วมันสะใจอย่างนี้นะครับ เราสู้ไม่ถอยครับพี่
โอ้เรา
เราสู้ไม่ถอย
เรา
เราสู้ไม่ถอยครับ
ทีมนะฮะทีมยูทูบเบอร์ของเรานะครับยังมีชีวิตต่อได้เพราะไก่
สู้ไม่ถอยครับ
ยู เอส ที ครับผม
ให้เป็นที่ล่ำลือครับว่าเราสู้ไม่ถอยครับ ทางเรียบ โอเค
พุ่งไป พุ่งไป
โอเค
นี่ มีใส่มีใส่โอ้ชิป
On ครับ
ออนเลยเหรอพี่
One on ครับ
สั้น
เอานี่ไงเห็นไหมไก่ เห็นไหมไก่
โอ้โห
โอ๊ยโล่ง <laughs>
Final Score นะครับ ตอนนี้เนี่ยคือเซเลบชนะที่ ห้า ครึ่งนะฮะทีม YouTuber มี สอง ครึ่ง
โอ้โห
ส่วน
ท่วมท้น
ในกลุ่มนี้เนี่ยทางพี่แท่งเองกับชามนะครับ
ฮะครับครับ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
หนึ่งคะแนน ก็สู้กันมันนะฮะมาจนถึงหลุมแปด ถึงจะตัดสินได้ว่านะฮะเราชนะ
ครับ
แล้วชนะแบบสมศักดิ์ศรี
เบอร์ดี้
เพราะว่าทางเขาพาทางเราเบอร์ดี้ใส่
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเป็นเรื่องที่คุณต้องยอมรับ
ผมยอมรับอยู่แล้ว
ไม่มันยอมรับได้ไงเพราะเวลาเล่นกอล์ฟเนี่ยนอกจาก
ผมผม ครับ
เขาโบกี้แล้วเราพังอย่างเงี้ยมันดูมันดูแปลกๆแต่ว่าเฮ้ยเราก็ทำได้ดี
อ่าอ่า ครับ
คือทำพาไม่ได้ผิดอะไรไงแต่ว่าเขาดีกว่าเรา
ครับ
ยอมรับไหมครับ
เหรอ ยอมรับสิครับ
พี่บอกดีว่าใครดี้อ่ะ
คือยอมรับแต่แรกแล้ว
เบอร์ดี้ใครใครเบอร์ดี้
น้องชาม
วันนี้ตีกี่เบอร์ดี้
รวมกันได้ไม่กี่กี่เบอร์ดี้เนี่ย
โอ้โหน้องชามเห
สามเบอร์ดี้
สามเบอร์ดี้
รอ
สามเบอร์ดี้คนเดียว
น้องชามวันนี้น่าน่าจะน่า
เป็นคนทำเบอร์ดี้คนเดียวในทีมสามครั้ง
ใช่ เกือบจะแบบเป็นมือหนึ่งเลยนะ ใช่ไหม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าไปเจอนะสนามข้างนอกพี่หนุ่มเห็นชามเนี่ยต้องเลี้ยวรถหนีเลย
<laughs>
ไม่กล้าเจอกลัว ผู้หญิงอะไรไม่รู้ตีโอ้โห
อย่างนั้นเลย โอ้ตีดีตีดีนะครับแล้วก็แล้วก็ที่ชนะเมื่อกี้เนี่ยก็เป็นช็อตที่สวยงามนะครับเป็นช็อตแบบลากเบอร์ดี้ลงเนี่ยระยะไม่ได้ใกล้นะ
ตีไกลด้วยตีไกลด้วย ใช่ พัด สามคันธงนะผู้ชมไปดูภาพได้แล้วนะฮะมีลายขวา
โอ้
แถวบ้านเรียกฟลุก
ตัดภาพมาอีกทีหนุ่มคงกระพัน
แล้วลงกลาง
อ่าโปรแอคครับช่วงบ่ายนี้ก็จบไปแล้วนะครับซึ่ง
ครับผม ใช่ครับโปรชาน
ผลที่ออกมานะครับในช่วงของโฟบอลเนี่ยก็คือทีมเซเลบเหนือกว่า
เหนือกว่าครับผม
นะฮะ รวมสกอร์นะครับทีมเซเลบนะฮะในวันนี้เนี่ยชนะ ห้า ครึ่ง ส่วนทีม YouTuber เนี่ยมี สอง ครึ่ง
สองครึ่งครับ
ไหนลองให้โปรแอคเนี่ยลองวิเคราะห์นิดนึงครับ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เกมของแต่ละทีมเนี่ยผมว่าสนุก แต่เหนือความคาดหมายของกัปตันทีมของแต่ละคนเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยโกบอยเนี่ยไปเจอ พี่ปาล์ม ซึ่งพี่ปาล์มวันนี้เป็นเดอะแบกของฝั่งเซเลบริตี้
อืม
เลยพลิกล็อกเลย
อืม
โกบอยบอกเอาไม่อยู่กรุ๊ปนี้เป็นกรุ๊ปที่สนุกมาก ระหว่างพี่โอม หนึ่งลุมสองเจอกับ YouTuber ฝั่งพี่นิกกี้และก็พี่ก๊อฟ
อืม
ซึ่งมาชิงดำกันหลุมสุดท้าย
ถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นวันของทีม Celebrity
ครับ
แต่ในครั้งหน้านะฮะมีรายการแบบ
ใช่ครับผม
Ryder Charity Cup นี้อีกนะฮะ
ครับ
ก็อาจจะเป็น YouTuber ก็ได้
เพราะว่ากัปตันทีม YouTuber เนี่ยบอกแล้วครั้งหน้าเนี่ยผมต้องพาลูกทีมผมเนี่ยไปซ้อมจริงจังแล้ว
อ่าพูดง่ายๆคือโกบอยเนี่ยจะต้องล้างแค้นพี่แท่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้
ใช่ ล้างแค้นแน่นอน
ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยในวันนี้นะครับในรายการ Ryder Charity Cup เนี่ยนะฮะ เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเราจะมอบให้กับ ผู้ป่วยหัวใจนะฮะที่ด้อยโอกาสนะฮะสำหรับมูลนิธิดวงใจใหม่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนเลยถ้าใครเนี่ยอยากจะร่วมบริจาคนะครับก็จะมีข้อมูลทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเองนะครับแล้วก็โอแอคเนี่ยก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ
ครับผม